มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอาเยอะกี่บอลตัว
พี่ฟุกปาดขวา รับ
เฮ้ยเสียตัวนึงแล้ว
รับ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 
บ้านมาหลังบ้านมาหลังบ้านมาเล่นลงเล่นคนหนึ่ง
กี่บอลหลุดไอ้เหี้ย
เล่นลงเล่นคนหนึ่งได้ปะ
รับ
ตายสองหลังบ้านตายสองหน้าบ้านตายสอง ตายสาม
หมดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตัวหนึ่งเฟียตัวหนึ่งหน้าพี่เฟีย
มาดิ หมดไอ้เหี้ยมาดิ กูเก็บหมดพีเอ็มสวยเราสอง
เล่นลงเล่นคนหนึ่งได้ปะ
รับ
ตายสองหลังบ้านตายสองหน้าบ้านตายสอง ตายสาม
หมดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตัวหนึ่งเฟียตัวหนึ่งหน้าพี่เฟีย ตายสี่ไอ้เหี้ยมาดิไอ้ไร
เอ้าหายแล้วพี่
น่าจะหลับ
ไปหน้ากูมีตัวนึง
หน้าผมมี
วิ่งไปขนาดนั้นเลยเหรอ
รับ นี่พี่หน้าผมหน้าผมหน้าผม
อุ้ย
เยอะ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 
เยอะเยอะ
พี่เข้ามาแล้วรับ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 
เอาเลยกัน
รับสองรับสอง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เจ็บ โอ้โหจากไหนวะกัน
ข้างหลังพี่ผมว่ามาแบบนี้
พี่สุดท้ายแล้ว รับสามรับสาม
Shout out to all my fellas and haters that try to survive in the game. ก่อนที่ฉันเองมันยังเด็ก ไม่เคยเข้าใจในกฎเกณฑ์ได้แค่ทำตามความฝันแล้วระบายความผิดหวังเอามาเขียนเป็นบทเพลง เขาบอกว่าโตแล้วจะเจ็บ ฉันก็เลยเลือกกำหนดเกม ไม่มองกลับหลังมีแค่แผนแล้วก็พังถ้ามันพังเป็นเพราะฉันกำหนดเองก็เพราะว่าชีวิตมันหล่อมาเหมือนเหล็ก ไม่ยอมให้ใครมากดเอง
รับหนึ่งรับหนึ่ง
ถ้าหากฉันตายก็แค่ฝังไม่ต้องเอาฉันไปขังไว้ข้างบนมณฑปเมนมีศรัทธาก็แค่เดินต่อไป ผ่านเสียงหัวเราะเยาะของใครต่อใคร ทางนรกกลายเป็นเพลินต่อใจมันช่างเวทนาใครเป็นรายต่อไป ทางที่เดินมันก็ไกลหนอไกลยอมเอาเลือดไปแลกแต่ไม่ยอมขอใครไม่อยากทะเลาะยังเป็นคนขอไป แต่ทำไมมันจึงเปราะจังนะใจหนอใจ Now everybody hate everybody like everybody fun and everybody fight everybody feeling everybody sight everybody black and everybody white everybody rap everybody famous everybody step everybody jealous.
โอ้กูหลับเลยไอ้เหี้ย
รับสองรับสอง
เต็มตรงไม้นอนตรง
รอดรอดได้ไหม
หลับ
ไปอยู่เนี่ยผมรับ
ไอ้เหี้ยโดนหน้าโดนหลังไอ้สัตว์มันกูยิงพี่เข้าแทงดีกว่า
อยู่ตรงไหนอีกพี่
ตอนนอนอ่ะตัวนึงเต็มลงแม่งแล้วไอ้เหี้ยป่วยหลายตัวแล้ว
ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟังไม่มีใครเอื้อไม่มีใครดันไม่มีใครเชื่อไม่มีใครนำไม่มีใครเลื่อมใสและไม่มีใครจำไม่มีใครรอดไม่มีใครยังไม่มีใครโลภไม่มีในกรรมไม่มีใครชอบไม่มีใครชังไม่มีใครโทษเธอเลยไม่มีใครทำตอนนี้กูยังไม่ตายแต่ก็ชวนใน
มีจิตดีเคแบบมัน
ที่เคยมีมันก็รวม
หมดเคลียร์หมด
ที่ต้องตักแล้วก็ตวงเข้าไม่ถึง
สวย
หมดสามเลย
แต่ละส่วงได้ยินเสียงเข้าไปโอดทีละควร
มันเกิด
บุหรี่ขึ้นมาต่อทีละมวนและเห็นแสงรอบตัว
เฮ้ยน้องหน้าตัวเจอ
และลากายขาดใจยังต้องไปอีกกี่หมื่นแสนไม่
ตาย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 
สายใยและจะต้อง
คอยจะตายไม่เลย
ทุกครั้งหน้าแง
จะรับ จะรับจะรับ
สอดสายตาบนฟ้าไกลหากพระองค์ทรงมี
รับ ตัวอีกตัว รับจะรับ
ยิงกูอ่ะ
ต้นไม้พี่ต้นไม้
กูรอเหี้ย
ไอ้เอ้ยแม็กก็ไม่มีหมดทุกอย่างเลย รับอีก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 
พี่เก็บไป มันไม่มีแม็กเลยถอดไปจากปืนนะปืนในคุกอะถอดหมด
ยิงกูอยู่ตรงไหน
ไปเข้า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 
ไอพี่ในพีดีมี
เข้าอ่ะ
รับ เนี่ยนี่ รับ ออกแล้วไหมพี่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วยิง รับ ตัวอีกตัวจะตาย เดี๋ยวเอาให้
กดที่อะไรวะไอ้ กูตายมันมา แล้วกูลุย
ไปโดนเข้าดิ
ไม่เลย
ไปแล้วเด้อ
พี่เร็วข้างในอ่ะ กูตาย
ไปหน้าบีหน้าบี
เอาแม่เลย
หน้าหลับหน้าหลับ
เด็กๆเขาบอกว่า real record แม่งอย่างเฟี้ยวรำคาญ auto-tune อย่างเจ้าแม่งอย่างเกี้ยวตลกทำตะแลงไอสัตว์แม่งอย่างเลี้ยวถ้าวงการยังเอาไม่ลงพี่นายแม่งอย่างเฮี้ยวรู้มาตั้งแต่เด็กที่สูงแม่งอย่างเสียว number one ใน underground ไอสัตว์แม่งอย่างเปรี้ยวตีเด็กให้วันละพันตำนานแม่งอย่างเหนียวทั้งศิลปินทั้งแฟนคลับเย็ดแม่แม่งอย่างเสียวพูดก็พูดมีคนเขาบอกเพลงกูมันไม่ค่อยโยกทั้งที่เพลงแม่งลากมากเขาเดี๋ยวมาให้ค่อยโลดตักน้ำใส่กระโหลกมาชาร์จแล้วค่อยค่อยโงกค่อยๆเก็บไปทีละล้านเพราะว่ากูไม่ค่อยโลภเกิดมาพร้อมพรสวรรค์แต่คิดว่าไม่ใช่โชคบทสไปที่ไรทำไมถึงชอบให้โทษเล่นแม่งหมดแล้วไม่ใช่เงาใช่โคตรถึงมึงตายไปก็ไม่ได้สร้างความเศร้าอะไรให้โลกเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่ยังเรียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยกได้อย่างเดียวมีแต่เด็กเหี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเรียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยกได้อย่างเดียวมีแต่เด็กเหี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว
แล้วกี่ลูกแม่งก็มุดไปอยู่ใต้แป้นพี่พวกกูนิ่ง
ตายสองแล้วตายหมดแล้วพี่
แพมโถไอ้เหี้ยแว่น ฝันแล้วว่ายืนอยู่ในแท่นหัวมันแล่นนึกได้ว่าคนที่เก่งกว่ากูมีแต่ไม่ใช่แม่งหัวมึงร้อนกันไปมั้งเป็นยังไงก็เหมือนเดิมไม่ว่าย้อนไปกี่ครั้งเข้ามาพร้อมกันเลยมาไม่ต้องให้กูย้ำจะได้บอกว่ามึงสักเอาแต่เขียนให้มันคล้องไปอย่างนั้นคนอื่นมีชื่อแล้วมันเปลี่ยนแต่ไอ้เฮียนี่ดังแล้วมันเหยียดทำตัวเองให้คนเกลียดแล้วเป็นเพลงไม่มีหูหรือสมองจะได้เดินเข้ามาเฉียดรักแต่สนุกนะคงเหยียบกูไม่จมต่อให้วงการแม่งจะเกลียดและของแม่งไม่ได้เกิดมาเพื่อคบกับทุกคนแค่จัดระเบียบให้มันตรงถึงแม้ชุดมันจะแพงแต่มึงแม่งไม่มีรสนิยม
เขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยกแค่อย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยกแค่อย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวจะไปรู้เฮียอะไรบางทีกู
รับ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 
โตและหลังเอาแต่เดียว
รับอีก
แต่กูไม่สนใจใครมองว่าดีแต่วัวจะต้องไปแคร์เฮียอะไรก็เพราะเทคนิคกูมากับ
สองตัวนะกระสอบทรายแล้วก็
เห็นและเอื้อมละอาเพลงรับบนเมนซิมก็
อยู่กระสอบทรายสองคนเลย
ยาปากเก่งหน้า
กระสอบทรายตาย
ใน
เดียวสองเลยน้องได้ฟรีเลยน้อง
รับหนึ่ง
มาไม่ใช่ MC มา
อีกตัวหนึ่งน้อง
คน
รับสอง
ทั่วอาทิตย์รับกูคมคายไม่จำเป็นต้องรวยยิกลำคาญพวกโลปัดแม่งโหดขี้กันมั่วชิปแนะนำถ้าอยากจะเก่งกูจะเช็คให้ชัวร์นิดสับปรสิตจะคิดมาเทียบกับปากสาพวกขี้แตกกูให้ค่าแค่
รับหนึ่งรับหนึ่งรับหนึ่ง
หมาปีมึงให้ตายก็คงไม่ใช่เรื่องหนักหนาแต่มันคงไม่สนุกถ้าไม่มีใครมาขัดขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยกแค่อย่างเดียวมีแต่เด็กเหี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยกแค่อย่างเดียวมีแต่เด็กเหี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจ
ดันมาดันมา
ไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเอาเรื่องไปโพธนา
ได้
ดังกว่าเดิมอีกไอ้สัตว์แค่ทุกในกล้องไม่ต้องแคร์กับไอ้ของที่กูดูดใน
ตาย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 
มึงกลับไปห่วงใยท่องทำแต่เพลงใครนึกว่ามึงเกิดในซ่อง
ตายอีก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 
ไม่เป็นไรหรอกที่ลอกสไตล์กูไปลอกมาดังแล้วก็ลืม
ตายอีกตายอีกตายอีกโอ้ผมลาบ
แต่คนเฮียไม่ใช่บุญไม่ใช่กรรมคนอะไรจะทำยังไงก็ไม่พังต่อยกันไปเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงก็ไม่จำไม่ช่วยเอาน้ำมาดับไม่ไหวเพราะไฟกำลังจะไม่คำเขาบอกพี่ในยังไงก็ไม่ดังไม่ว่าจะออกอีกสักกี่แท็กอีกสักกี่เพลงก็ไม่ปังไม่ใช่ลูกทุ่ง
กันมาแล้ว
ไม่ได้ดังกูไม่เคยเอาใจเสือกถ้ามึงไม่ฟังก็ไม่ฟัง
กัดแบ็คหมดแล้วกูทำไงดีวะ
เขาพูดกันไปทั้งหมดว่าพวก
รับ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 
ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแย่ไม่อย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเดียวมึงช่วยเอาใจพวกเต็มมาด้วยไม่ใช่เอาตัวอย่างเดียว
รับหนึ่งรับหมด
พวกกูไม่อย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแย่ไม่อย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลง
เขาตายยังอ่ะ
มีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแย่ไม่อย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว
Bang by bang by bang by.
Listen to my mixtape.
ตรงไหนตรงไหน
จะไม่ถามเธอเลยว่าเธอนั้นเคยรักใครและจะไม่ถามเธอเลยว่าเคยรักเขาเพียงใดและถึงแม้ว่าเธอเคยรักเขาหมดหัวใจก็ไม่เป็นไรฉันเข้าใจเสมอฉันก็แค่ผู้ชายเฮงซวยนะไม่ได้มีอะไรดีไม่ได้เจ๋งไม่ได้รวยเหมือนที่ใครเขามีเพียงแค่ใช้เวลาที่ฉันมีทุกนาทีถึงชีวิตไปกับเธอคนเดียว คงไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่เคยพลาดพลั้งฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่ผู้ชายที่เธอได้เคยวาดฝันอาจไม่มีค่าสำหรับใครแต่เธอมีค่าสำหรับฉันก็เธอน่ะดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปมองกับหลังที่อาจไม่ดูสละสลวยเหมือนกับเพลงทั่วไปแต่คำพูดที่เธอต้องการก็ออกมาจากหัวใจไม่ได้คบไปอวดใครก็อยากจะใช้ชีวิตกับเธอแค่วันละนิดได้แนบชิดกับเธอ จะไม่ถามเธอเลยว่าเธอนั้นเคยรักใครและจะไม่ถามเธอเลยว่าเคยรักเขาเพียงใดและถึงแม้ว่าเธอเคยรักเขาหมดหัวใจก็ไม่เป็นไรฉันเข้าใจเสมอฉันก็แค่ผู้ชายเฮงซวยนะไม่ได้มีอะไรดีไม่ได้เจ๋งไม่ได้รวยเหมือนที่ใครเขามีเพียงแค่ใช้เวลาที่ฉันมีทุกนาทีถึงชีวิตไปกับเธอคนเดียว คนที่ทำนะเขาไม่ค่อยได้พูดส่วนคนที่พูดก็ไม่เคยได้ทำคนจะดีหรือว่าจะเลวก็ดูที่ผลงานและการกระทำเธออย่าใส่ใจแค่ talking shit about me ก็พี่เขาเกาหลีก็ใครก็มองว่าเขาดีต่อให้ต้องเป็นศัตรูกับคนในโลกทั้งใบเธอจงมั่นใจฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ยิ้มสิอ้วนไม่เอาอย่าร้องไห้เปิดวนมันเข้าไปจนเธอน่ะร้องจะไม่ถามเธอเลยว่าเธอนั้นเคยรักใครแต่จะไม่ถามเธอเลยว่าเคยรักเขาเพียงใดและถึงแม้ว่าเธอเคยรักเขาหมดหัวใจก็ไม่เป็นไรฉันเข้าใจเสมอฉันก็แค่ผู้ชายเฮงซวยนะไม่ได้มีอะไรดีไม่ได้เจ๋งไม่ได้รวยเหมือนที่ใครเขามีเพียงแค่ใช้เวลาที่ฉันมีทุกนาทีทั้งชีวิตไปกับเธอคนเดียว